ครับเราก็มาดูข้อที่ 4 นะครับ แรง 2 แรงขนาด 8 และ 6 นิวตันนะครับ กระทำต่อวัตถุชิ้นหนึ่งณจุดเดียวกันในทิศตั้งฉากกันจงหาแรงลัพธ์ เราก็มาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ตรงนี้นะครับเขามีแรง 2 แรงนะครับ ตรงนี้นะครับ แรงที่ 1 ก็คือเท่ากับ 8 นิวตันนะครับ F2 เราให้เท่ากับ 6 นะครับ ทีนี้มันกระทำเขาให้หาแรงนะครับ ที่มันกระทำตั้งฉากกันนะครับ มีทิศตั้งฉากกันนะครับเขาให้หาแรงลัพธ์ เราก็จะวาดรูปก่อนนะครับ สมมุติว่ามีวัตถุอันหนึงนะครับ ทีนี้ มันมีแรง 2 แรงนะครับตรงนี้เราให้เป็น F1 นะครับ ตรงนี้เป็น F2 นะครับ ซึ่งมันกระทำก็คือมันตั้งฉากกันอยู่นะครับ ตรงนี้ F1 นะครับ เราให้เท่ากับ 8 นิวตันนะครับ F2 เท่ากับ 6 นิวตันนะครับ ทีนี้เราจะหา F ลัพธ์นะครับ ในกรณีที่มันตั้งฉากนะครับ F ลัพธ์นะครับ หา F ลัพธ์นะครับ ตรงนี้กรณีที่มันตั้งฉากกันนะครับ เราจะหาจากนะครับ F ลัพธ์นะครับ เท่ากับรากที่ 2 ของ F 1กำลัง2บวก F 2กำลัง2นะครับ ตรงนี้มันตั้งฉากกันนะครับ เราจะใช้สูตรแค่นี้นะครับ เราก็จะได้ F ลัพธ์ของเรานะครับ เท่ากับนะครับ รากที่ 2 ของ F1 นะครับ ตรงนี้ก็คือ 8 นะครับกำลัง2บวกกับ F2 นะครับกำลัง2 F2 ก็คือ 6 นะครับกำลัง2นะครับ เราก็แทนค่าลงไปเลยนะครับ 8กำลัง2นะครับ เท่ากับ 64 นะครับ บวกกับ 6กำลัง2นะครับ ก็คือ 36 นะครับ จากนั้นนะครับเราก็นำเอา 64 บวกกับ 36 นะครับ เราก็จะได้ 100 นะครับ เราก็จะได้ F ลัพธ์ของเรานะครับ เท่ากับรากที่ 2 ของ 100 นะครับ ตรงนี้เราก็ถอดรูทออกมานะครับ ซึ่งมีค่าเท่ากับ 10 นิวตันนั่นเองนะครับ ฉะนั้น ข้อที่ 4 นี้นะครับ เราจะตอบข้อที่ 3 นะครับ ก็คือขนาดของแรงลัพธ์นะครับ ในกรณีที่มันตั้งฉากกันนะครับ มีค่าเท่ากับ 10 นิวตันครับ